สวัสดีครับ เอฟ ซี เนาะชาวสวนยางเฮา ก็ตอนนี้ก็ โอ้ฝนตกหลายมื้อเนาะครับ เฮ็ดให้ ต้นยางเฮาพาราของเฮาเกิดโรคหน้าดำหน้าเน่าเนาะครับ แต่ครับมื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี มา เอายาไปทานะครับเนาะมาเบิ่งว่าใช้ยาตัวใดไปทา หน้าดำหน้าเน่าในต้นยางของเฮานี่ครับ มันก็สิพอซอยได้นะครับเนาะดีกว่าปล่อยมันหน้าดำไปซื่อ สิเป็นยาตัวใดก็ ไปเบิ่งครับสิสิแนะนำครับมื้อนี้ครับไปเบิ่ง ยาที่เฮาสิใช้ทาหน้ายางพารากะ นี่ครับ แต่ยังเหลืออยู่จากปีกายนี่นะครับ เอฟ ซี ปีกายนี่ยังใส่บ่เบิด ครับ ก็ ยาที่ ทาหน้ายางยาที่ทาฆ่าเชื้อราในหน้ายาง ยา เกี่ยวกับ กำจัดเชื้อราในต้นยางก็คือตัวนี้นะครับเนาะ ครับ ลากาดสามสิบห้า หรือว่าเมทาเล็กซินครับ ว่าง่ายๆคือยา เมทาเล็กซินนะครับ เอฟ ซี สรรพคุณของมันกะ ใช้ ทาหน้ายางทาอัน รากทุเรียนที่เขา ตัดรากออกก่อนปลูกนะครับเนาะ หรือว่าราดในหลุมฆ่าเชื้อรากะยาเมทาเล็กซินนี่แหละครับ บัดนี้เขามาคัดมาใส่ในต้นยางเขาก็ไปทาหน้ายาง ทาในหน้ายางเนาะครับเพื่อที่จะ ซอยฆ่าเชื้อราที่มากับน้ำฝน ในต้นยางของเขาเนาะครับเนาะ เชื้อราที่มากับน้ำฝนนี่ครับ เข้าเข้าในหน้ายางที่เขากรีดมันก็เกิดหน้าหน้าหน้าดำหน้าเน่าเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นแห้งๆก็อาจจะหน้าตายไปเลยครับ หน้าน้ำสิยุดหน้าสิเน่าเปื่อยเป็นแผลกว้าง นะครับ เอฟ ซี ในในต้นยางถ้ามันเป็นหนักๆคือหน้านั่นจะบ่มีน้ำต้นนั้นบ่กรีดบ่ได้แล้วครับปีนั้นควรพักเลยถ้าเป็นแบบแห้งๆ เป็นแบบ หน้าดำกรีดสามมีดสี่มีดก็ รู้สึกว่าหน้าดำบ่หายไปบ่เบิดนะครับเนาะแสดงว่าต้นนั้นเป็นแห้งครับ เอาบ่ทัน ถ้าต้นใดเป็นบ่แห้งนะครับเนาะก็อาจจะเป็นเป็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นบางหม่องเป็นจุดเป็นบางที่นะครับเนาะเขาก็กรีดไป สองสามมีดก็อาจจะ เศร้าหรือกรีดต่อได้ครับสำหรับเป็นบางต้น แต่ก็เขาก็ จะต้องมียาซอยเขาแน่จักหน่อยครับเนาะยาฆ่าเชื้อราซอยเขาแน่ สำหรับผมก็สิใส่ เป็นสองโตนะครับเนาะยาทาหน้ายางครับ ยาทาหน้ายางตัวนี้ครับ เอฟ ซี ปูนแดงไฮเปอร์นะครับเนาะ ปูนแดงไฮเปอร์กะ มันก็เป็นปูนแดงที่ ทาหน้ายางนี่แหละครับเนาะนี่คือครับ ผงทาหน้ายางพารานะครับ ไฮเปอร์นะครับเนาะ ที่แถมมากับ ที่แถมมากับ อยู่ในปุ๋ย ว่าไหมครับอยู่ใน น้ำกรดฟอร์มิกมาแดงนะครับถ้าซื้อเป็นลังมันจะมีอยู่แล้วครับลังละถุง แต่ถ้าเขาไปซื้อเป็นแกลลอนก็ ไปไปขอแบ่งซื้อในร้านค้าเขาได้อาจจะมีนะครับเนาะร้านค้าที่ขายน้ำกรดหยอดยางพารา ก็ใส่ผสมกับ เมทาเล็กซินนี่แหละครับ เอฟ ซี อัตราการใส่ก็ ถ้ายางสิบไร่ก็ แบ่ง แบ่งให้เปอร์นี่เป็นสี่ส่วนนะครับเนาะต่อรอบ รอบแรกเท่ากับ แบ่งสี่ส่วนเท่าเอาหนึ่งส่วนออกมา ผสมกับ เมทาเล็กซินนี่จัก ประมาณหาบ่วงหาบ่วงแกงเท่านี้แหละครับ ใส่หน่อยใส่หลายกะ แห้งดีครับ เอฟ ซี มันเสียให้หน้ายางเขาได้รับ ยาที่ปริมาณ แห้งมันกะซอยต้นยางเขาเนาะครับ เอฟ ซี ใส่ตองโตนี่เข้าคู่กัน ต่อไปคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปฝนเช้าตกก่อน ฝนเช้าตกเช้าหยังเขาผมสิพา เอฟ ซี ใส่ ทายาทาหน้ายางเนาะครับเนาะ ฝนเช้าตกก่อน ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันหลายมือเขาต้อง มีตัวซอยให้เขาครับ เอาละครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ